ฮัลโหลสวัสดีเจ้ากราบสวัสดี เอฟ ซี น้องจินดาจ๋อมตองทุกคนทุกท่านได้เจ้า นี่ลำไยจ๋อมตองเด้อได้เจ้าได้เก็บละวันนี้ได้เจ้าได้เก็บละเป็นปุกเป็นเงาแก่นใหญ่ๆนะเจ้าก็เดี๋ยวเรามาพอกันว่า <laughs> วันนี้จะได้ราคาที่ตะไดนะเจ้าแก่นใหญ่ๆเด้อไผ่ตังใดตังไก่ๆนะเจ้าข้าอยากกินลำไยพ่องนะเจ้า อันนี้นะเจ้า อันนี้เปิ้นเปิ้นเปิ้นเอาใบเอาอย่างออกละ เอาเคล็ดเอาอย่างออกแล้วจะแล้วแล้วนะเจ้า อันนี้ใส่ตะกร้าเด้อวันนี้เอาแบบใส่ตะกร้าแล้วเจ้าก็จะมีร่วงสักประมาณสองกระสอบอะไรอย่างประมาณนี้แหละเนาะราคากะถั่วกันไปแล้วแต่เบอร์ของเปิ้ลนะเจ้า วันนี้ราคาตะดอยหูวะแม่แม่เหย
เป็นห้าสามเจ็ด
ตะกร้าหนึ่งเนี่ยกะเจ้าหนึ่งตะกร้านะกะกิโลละยี่สิบเจ็ดบาทนะวันนี้กิโลละสามสิบเจ็ดบาทก็
กิโลกิโล
ใกล้ห้าโมงแล้วนะเจ้าเขามีคำหมันก็เลยจะเอาไปลงลำไยละนี่เนาะ อันนี้ปลามาดูใกล้ๆนะเจ้า โอ้ยลำไย แก่นใหญ่ๆผิวงามๆเนอะดู ดูใกล้ๆชัดๆเลยนะเจ้าใส่ทองเลยกันแล้วกันละพี่เฟอร์ <laughs> อ่ะนะเจ้าอันนี้ใส่แบบตะกร้าเนาะอันนี้ไปคัดใส่แบบตะกร้าแล้วก็ไปจ้างเป็นกิโลกิโลกิโลอีกอะ
อันนี้แบบร่วง
อันนี้แบบร่วงเด้อนะเจ้าลองดูว่าคล้ายๆจะใดเนาะ มาได้กินเพื่อพอว่า ว่า หวานโอ้หวาน <laughs> เดี๋ยวก่อนนะช่วยหาลวงอะไรกันนะ อืม อืม อร่อย